เรื่องราวของพระนางอรพินท์ธิวารินทร์ เป็นนาคินีบริวารของพระแม่รัศมี เทวีแห่งความงามและโชคลาภ ณ วิมานเกษียรสมุทร พระนางมีพระวรกายร่างนาคสีขาวประกายแก้ว เครื่องประดับสีทองระยิบระยับสง่างาม และร่างมนุษย์นั้นเป็นหญิงสาวสวยสวยงามและบริสุทธิ์ พระนางได้รับมอบหมายให้นำพลังแห่งสมดุลสู่ท้องน้ำ ในวันหนึ่ง ขณะที่พระนางกำลังบรรเลงพิณเพื่อถวายแด่พระแม่รัศมี สายตาของนางได้สบกับพญานาคาวีรกัณฐ์ พญานาคองครักษ์แห่งพญาอนันตนาคราช ผู้มีพระวรกายสีดำสนิท สง่างามและหล่อเหลา เข้มแข็งและกล้าหาญ เป็นนาคผู้เยือกเย็นและเคร่งขรึม แต่เมื่อได้พบกับพระนางอรพินท์ธิวารินทร์แล้ว หัวใจของเขาก็ราวกับถูกคลื่นแห่งความรักซัดกระหน่ำ ความงามอันบริสุทธิ์ของพระนางทำให้เขาไม่อาจละสายตาได้ ความรักระหว่างอรพินท์ธิวารินทร์และวีรกัณฐ์ได้เติบโตขึ้น ทั้งสองพบกันใต้ต้นกัลปพฤกษ์แห่งเกษียรสมุทร ความรักของทั้งสองช่างบริสุทธิ์และเรียบง่าย ทั้งคู่มักใช้เวลาอยู่ร่วมกัน บรรเลงพิณและแลกเปลี่ยนคำมั่นสัญญาแห่งรัก วันหนึ่งพญาวีรกัณฐ์นาคราชได้รับบัญชาให้ไปปราบกบฏในแดนไกล เขาได้ให้คำมั่นสัญญาว่าจะกลับมาโดยเร็วที่สุด แต่การเดินทางครั้งนี้เปลี่ยนชะตาชีวิตของเขาไปตลอดกาล ในระหว่างการศึกปราบกบฏ พญาวีรกัณฐ์นาคราชได้พบกับจันทมาศนาคี นางนาคีผู้สูญเสียครอบครัวในสงคราม ความอ่อนแอและความเศร้าของพระนางนั้น ได้กระตุ้นความสงสารในใจของพญาวีรกัณฐ์ เขาจึงตัดสินใจพานางกลับมายังปราสาทใต้เกษียรสมุทร และมอบหมายให้นางทำหน้าที่ปฏิบัติรับใช้ แต่ด้วยความทะเยอทะยาน จันทมาศนาคีพยายามเข้าใกล้พญาวีรกัณฐ์นาคราช และได้ใช้เสน่ห์ยั่วยวนเขา ในที่สุดพญาวีรกัณฐ์ก็เริ่มหลงใหลในความอ่อนหวานและคำพูดที่เย้ายวนของนาง เขาเริ่มละเลยพระนางอรพินท์ธิวารินทร์ผู้เป็นคู่ครองที่ซื่อสัตย์ พระนางอรพินท์ธิวารินทร์เฝ้ามองความเปลี่ยนแปลงของพญาวีรกัณฐ์ด้วยหัวใจที่แตกสลาย นางพยายามอดทน แต่ในที่สุดก็เข้าใจว่าความรักของนางไม่อาจดึงเขากลับมาได้ นางจึงตัดสินใจกลับไปหาพระแม่รัศมี เพื่อขอพรให้หลุดพ้นจากความทุกข์ครั้งนี้ พระนางได้ขอพรกับพระแม่ลักษมีว่า ลูกขอไปเกิดในภพภูมิอื่น และหากวิบากกรรมความรักของลูกยังไม่หมดสิ้น ขออย่าได้มีความรักอีกเลย และขอให้ลูกมีโอกาสสร้างความดี บำเพ็ญบุญเพื่อหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง พระแม่รัศมีเห็นถึงความเจ็บปวดของนาง จึงประทานพรให้นางได้ไปเกิดใหม่ในภพภูมิมนุษย์ เพื่อสะสมบารมี เมื่อพญาวีรกัณฐ์รับรู้ถึงการจากไปของอรพินท์ธิวารินทร์แล้ว เขารู้สึกผิดและเสียใจอย่างลึกซึ้ง แต่ไม่อาจดึงพระนางอรพินท์กลับมาได้ ได้แต่คอยติดตามดูแลนางในภพภูมิของมนุษย์ เพื่อร่วมอนุโมทนาในทุกบุญกุศล หวังว่าสักวันผลบุญจะส่งผลให้พระนางได้กลับมาพบกับเขาอีกครั้ง และนี่คือภาพวาดของพระนางอรพินท์ธิวารินทร์นาคินี นางนาคีที่ได้กลับชาติมาเกิดเป็นมนุษย์แล้ว อาจารย์กบนักวาดองค์เปิดสายพยานยินดีที่ได้ทำหน้าที่เป็นสื่อกลางให้กับลูกค้าทุกท่าน ขอบคุณค่ะ